ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY ครับผม เมื่อผมเดินออกมาเล่นข้างนอกเจอปู่ผ่องย่าภาพอดีเลย ยานอนใส่มือขึ้นนี่
นอนอยู่ชั้น
อ๋อ
ที่สองนี่ล่ะ
นอนข้างบนนี่เอง
จ้า
อันนี้คือรอ
รอลูกสาว
ลูกสาว
จ้า
จะไปข้างนอกแล้วเหรอ
จ้า
อ๋อจะไปรอข้างหน้าก่อนแล้ว
บ่ไปแล้วอยู่นี่ล่ะ
<laughs>
<laughs> บ่จักทางไป
อ๋อรอก่อนรอก่อน
รอก่อน
รอก่อน
โทรมาแต่หาเจ้า
ครับ
ตอนจะ
ปู่ผ่อง
ก็อาบน้ำอยู่โทร
นั่งรอลูกสาวอยู่นะครับตอนนี้
อาบน้ำแล้ว
มาให้กำลังใจ ลุงกับป้าเนาะ
จ้า จ้า
ย่าภาพูดอะไรสักนิดนึงให้กำลังใจสักนิดนึงได้ไหม
มาให้กำลังใจลูกชายหลานนี่ล่ะอันใดก็ได้
ครับ ครับ อะไรอะไรก็สู้เนาะ
ได้ละจะเป็นเนาะ บ่จักความสิอันนั้นแหละ
ครับผม โอเคครับผม
จะมันนานจบนานสิ้น
ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผมบรรยากาศเช้านี้นะผม กับสำหรับการทานข้าวเช้า ไม่ว่าจะเป็นลุงพลป้าแตนนะผมแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์แล้วก็สื่อมวลชนนะครับทุกแขนงที่มา ทานข้าวเช้าในวันนี้ในตอนเช้าอยู่กันครบเลยครับ เมื่อเช้านี้ได้เห็นข่าว ลุงพลนะครับผมที่ทีวีด้วย ซึ่งเป็นข่าวเมื่อคืนตอนที่ลุงได้เข้ามาใน โรงแรม สำนักข่าวเมื่อคืนนี่อยู่กันเยอะนะครับอยู่กันเยอะ ตอนแรกก็จะมี คิดว่าจะมีไม่กี่ช่องแต่ว่าก็มี สรุปว่าเป็น10ช่องนะครับผมเมื่อคืนเนี่ยทนายท่านสุรชัยนะครับผมได้แถลงด้วยแถลงจากทีมทนายได้ให้ข่าว กับผู้สื่อข่าวหลายประเด็นที่ ยังไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วน จากเดิมเนี่ยที่มีการให้ข่าวแต่ว่าส่วนมากจะเป็นข่าวกับ ทีมยูทูบเบอร์แล้วก็สำนักข่าวไม่กี่ช่องแต่เมื่อคืนเนี่ยท่านได้พูดให้กับสำนักข่าวหลายสำนัก ซึ่งมีประเด็นหลายๆจุดที่ อาจจะเปิดเผยครั้งแรกนะครับผม หัวข้อมีอย่างนี้ครับผม อย่างแรกที่ท่านพูดก็คือในเรื่องของการ เก็บพิสูจน์หลักฐานนะผมบนรถของลุงพลเนี่ยยังเป็นข้อ กังขาอยู่ว่า การเก็บลักษณะการเก็บเนี่ยยังครบถ้วนสมบูรณ์ วิธีการหรือเปล่านะครับ แล้วก็ในประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของ ซิงโครตรอน ซึ่งใช้ซิงโครตรอนตรวจ ในส่วนของเส้นผมเนี่ยแล้วก็หลายๆอย่างที่ตรวจไปแล้วเนี่ย ยังไม่เห็นว่ามี DNA ของลุงพลเนี่ยเกี่ยวข้อง กับเส้นผมเส้นที่เป็น ปัญหาอยู่ นะครับ แล้วก็ เมื่อคืนนี้มี คำถามที่เรียกว่าแทงใจ หลายๆคนนะผมว่าโดยเฉพาะป้าแตน ที่ถามว่า จะบอกอะไรกับน้องชมพู่นะผม ป้าก็ได้บอกว่า
อยากจะบอกชมพู่ว่า ลุงกับป้า โดนใส่ร้ายแบบเนี้ย ชมพู่ รู้อยู่แล้วว่าลุงกับป้าไม่ได้ทำ ไอ้ชมพู่เนี่ยโดนจิตโดนใจให้เลยว่า ให้คนที่มันใส่ร้ายป้ายสีลุงกับป้าเนี่ย ให้มันชิบหายไปวอดไปเลย
คือตอนนี้เนี่ยสำนักข่าวทุกช่องนะครับอย่างที่ผมบอกว่ากำลังพุ่งเป้ามาที่ลุงพลนะครับผมโดยยิ่งเฉพาะ มีการเลื่อนคดีไม่ใช่เลื่อนคดีสิ จากมีข่าวนะครับ บอกไว้ก่อนว่าเป็นข่าวมาว่ามีการเลื่อนการอ่าน คำพิพากษาในวันนี้ ซึ่งตอนแรกกำหนดการอ่านเนี่ยคือ 10 โมงเช้าวันนี้แต่ว่าวันนี้อาจจะมีการเลื่อน ทำให้สำนักข่าวเนี่ย ให้ความสนใจเรื่องนี้มากกว่าเดิมนะผม มากกว่าเดิม เมื่อคืนมีพี่คนหนึ่งที่ผมพอรู้จัก ได้ทักทายกันเป็นพี่ สำนักข่าว ใหญ่ท่านหนึ่ง ก็พูดคุย ว่ามารอพบลุงพลเนื่องจากมีการนัด แล้วก็บอกว่า พี่ว่าจะสัมภาษณ์เป็นแบบ Exclusive นะผม Exclusive และคือส่วนตัวนั่นแหละ แต่ว่าพอผม เดินขึ้นมาบนระเบียงโรงแรมแล้วเห็นกล้อง 3-4 ตัวเนี่ยผมก็คิดว่า Exclusive ไม่ไหวแล้วแหละนะผมท้ายที่สุดว่าเมื่อคืนนี้ Exclusive แบบว่าลุมกันแบบว่าลุมกันเยอะเลยแหละนะครับผม ตอนนี้ถนนทุกสายนะครับมาที่ศาล มุกดาหารครับยิ่ง 10 โมงถึงแม้ว่าจะไม่มีการอ่านคำพิพากษาในวันนี้ ไม่มีการอ่านคำพิพากษาถึงแม้นะครับ ก็นักข่าวก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับนักข่าวก็ยังมาเหมือนเดิมแล้วก็มาทำข่าว อย่างลุงกับป้าซึ่งก็บอกว่าตามกำหนดแล้วก็คือ เป็นวันที่มาตามนัด ซึ่งคู่ความต้องมาทั้งคู่นะผม มาฟัง ว่าศาลท่านจะ พูดอย่างไรนะผมให้เราได้ทราบถ้ามีการเลื่อน วันไหนที่จะมีการอ่านคำพิพากษา ก็ต้องรอต่อไปแล้วก็เตรียมตัวนะผมแต่วันนี้รู้สึกว่าทุกคนก็เตรียมตัว เหมือนไม่เคยได้ข่าวการเลื่อนมาก่อนนะครับยูทูบเบอร์ที่ตั้งใจที่จะมาก็มา FC นะครับที่จะมาก็มาหลายๆคนที่เตรียมการไว้แล้วก็คือมาตามปกตินะครับมาตามปกติก็มาลุ้นกันว่าวันนี้ ศาลท่านจะ อ่านออกมาว่ายังไงนะผม ก็เป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้ หลายๆช่อง แอดมินก็มานะผมแอดมินก็มานี่มากันเต็มเลย แล้วก็ เนื่องจากว่า วันนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีการอ่าน เสร็จเร็ว ทุกคนก็น่าจะเดินทางกลับไปที่ จำปาดงนะครับจำปาดง แต่ผมยังมีข้อสังเกตว่าหลังจากวันนี้ไปถ้าหากว่ามีการเลื่อนการอ่าน คำพิพากษา ในวันนี้ ไปจนถึงวันที่ตามข่าวนะครับคือบอกว่าปลายเดือนธันวาคม ยังไม่ทราบเลยว่านักข่าวเนี่ยจะ ยังทำข่าวลุงพลไปเรื่อยๆจนถึง เดือนธันวาคมหรือเปล่า นะครับช่วงนี้ก็อาจจะยืดช่วงระยะเวลาช่วงนี้ยาวไปอีก ก็ แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าข่าวที่ออกมาจะเป็นในแง่ไหนนะแต่ตอนนี้หลายๆข่าวที่ทำข่าวก็คือมีการทำสกู๊ป <coughs> นับถอยหลัง นะครับนับถอยหลังแล้วก็ เป็นที่สังเกตว่าบางข่าวบางสำนักตอนนี้ก็เริ่ม อาจจะตีประเด็นในเรื่องต่างๆไปนะผม แต่ในแนวโน้มของ ทนายนะผมที่ผมได้ยินข่าว เกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์เรื่อง คดีของน้องชมพู่ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่า ยังวิเคราะห์ไปในแนวทางบวกอยู่นะครับในแนวทางบวก โดยส่วนมาก ถึงแม้ว่าจะมีข่าวในเชิงว่า ลงกี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ของการยกอยู่บ้าง ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนที่ให้กำลังใจลุงพลป้าแตนเนี่ยมีความใจชื้นนะผมขึ้นมา โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็สำหรับผมก็คงได้เข้าไปในศาลด้วย ไปนั่งฟังนะผมถ้า มีอะไรที่พอจะ มาพูดได้ก็เดี๋ยวจะหาโอกาสนำมาพูดให้ FC ได้ฟังนะครับผม หลังจากที่ไปศาลเสร็จแล้วก็จะ ยิงยาวครับไปที่อุดรธานีพรุ่งนี้ นะพรุ่งนี้ก็มีภารกิจต่อแต่ว่าพรุ่งนี้กับมะรืนนี้อาจจะไม่เห็นเมเดย์นะผมอาจจะไม่เห็นเมเดย์พรุ่งนี้และมะรืนนี้ แล้วก็ถึงวันที่3แล้วเมย์เนาะ1 2 3
แต่ว่าพี่อาจจะกลับจำปาดง
อ๋อพี่อาจจะกลับจะมาลงเพราะว่าคือเมย์ อาจจะอยู่พักผ่อนก่อนเพราะว่ามันต้องนอนพักนะผม ก็ ประมาณนี้นะครับผม FC บรรยากาศทานข้าว บางคนที่ยังไม่เคยเขาเรียกว่านักข่าวบางท่าน ไม่เมื่อก่อนอาจจะมีเขาเรียกว่าไม่ได้คุยกันกับลุงพล มารอบนี้ก็คือคุยกันปกติ <laughs> คุยกันปกติ นะครับคุยกันปกตินะครับหลายๆช่อง ก็เป็นธรรมดานะครับการทำข่าว ทุกคนก็ต้องการข่าวนะครับผมให้ ผู้ที่ติดตามเนี่ยได้รับชมรับฟัง ก็ต้องเขาเรียกว่างานเป็นงานครับผมเป็นงาน นักข่าวก็ต้องทำงานนะครับ คือ ด้วยข่าวเนี่ยมันพลาดไม่ได้ ด้วยความที่ว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับผมข่าวที่น่าสนใจ ประชาชนให้ความสนใจแล้วก็เขาเรียกว่าติดตาม การที่มีสำนักข่าว ในประเทศไทยสมมติว่ามี10ช่องถ้ามีแค่ 2-3 ช่องมาทำข่าวเนี่ยอีก ช่องที่เหลือเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ข่าวนะครับ มันก็จะทำให้รู้สึกว่า ทำไมไม่มาทำอะไรประมาณนั้นนะผมว่านักข่าวเขาต้องอยากได้ข่าวแหละ ไปทำข่าวที่อื่นก็ไปทำก็เลยเขาก็ต้องมาทำที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าลุงพลป้าแตนนี่ก็ค่อนข้างที่จะเปิดนะครับ เปิดคือผู้คนที่เข้ามาขอสัมภาษณ์ มาถ่ายเนี่ยก็ไม่ได้ปิดกั้น นะครับไม่ได้ปิดกั้น ด้วยความที่ว่า อย่างเมื่อคืนเนี่ย หลายๆคนที่มาก็คืออาจจะไม่ได้นัดด้วยซ้ำ แต่ก็มา ไม่ได้นัดแต่ก็มาก็ไม่ได้มีอะไรก็คือทำข่าวเนาะทำข่าวเหมือนสถานที่ของเราที่วังปู่ปาริจิตนั่นแหละก็เป็นสถานที่เปิดนะครับ FC หลายๆคนอาจจะเคยคิดว่าสำนักข่าวคนนี้เนี่ยเคยพูดเรื่องนี้ไม่ดีเคยพูดอย่างนี้ไม่ดีแต่ในท้ายที่สุด คำว่าข่าวเนี่ยยังไงเราก็คงปิดกั้นเขาไม่ได้ นะครับ FC ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ MAYDAY STORY สวัสดีนะครับ